เป็นช้างไง ช้างยิ้มอ่ะ อยากให้ลูกกูบอกว่าเราช้างอะไร อ่ะ เริ่มเลยค่ะพอสนใจผู้ใดแล้วค่ะคนดูสี่เท่าใดก็ แล้วแต่ค่ะสร้างแม่มันค่ะ จะกี่คนก็ปล่อยมันเลยนะคะเราจะให้แข่นแข่นค่ะตั้งใจแล้วว่าอยากจะให้แข่นแข่นก็จะให้แข่นแข่นนะคะเปิดให้เข้ากลุ่ม สิบห้านาทีนะคะไม่ถึงหรอกค่ะเพราะว่าเดี๋ยววนครบทุกอย่างก็คือ วนครบจบทุกอย่างก็ เราก็จะให้แข่นแข่นเลยนะคะ เปิดที่ธูปแล้วกันค่ะทุกคนง่ายดี ธูปหนึ่งชุดจะได้สิบชิ้นไม่ใช่ชิ้นละนะหนึ่งชุดอ่านคอมเมนต์ก็บ่ได้บัดที่นี่มันบ่ม่วนแหม หนึ่งชุดจะได้สิบชิ้นนะคะราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีธูปหนึ่งชุดจะได้สิบชิ้นราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีใครรับพิมพ์ ซี เอฟ หนึ่งห้าเก้า หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทร้านหนึ่งไม่มีแอดมินทักไปหาลูกค้าลูกค้า ซี เอฟ แล้วลูกค้าต้องทักไลน์หาร้านหนึ่งเท่านั้นนะคะร้านหนึ่งไม่มีแอดมินทักไป ซี เอฟ แล้วทักไลน์หาร้านหนึ่งเท่านั้นจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดทักไลน์หาร้านหนึ่งเท่านั้นไม่มีลิงก์เว็บพนันไม่มีลิงก์ขายหวยไม่มีลิงก์บ้านหวยแต่อย่างใดขายเครื่องรางอย่างเดียวนะคะใครอยากได้พิมพ์ ซี เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีค่ะ ใครรับพิมพ์ ซี เอฟ หนึ่งห้าเก้านะคะหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทฟังนะหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทลูกค้าจะอยู่ในกลุ่มกี่วันกี่เดือนกี่ปีแล้วแต่ลูกค้าเลยนะคะสิเข่ามือนึงละกดออกก็แล้วแต่เจ้านะคะแต่ว่าอยู่แล้วนะคะลูกค้าก็จะต้องรักษาสิทธิ์ของตัวเจ้าของเองนะคะต้องรักษาสิทธิ์ของตัวเองนะคะ โจถูกขัดจังหวะเหรอ รักษาสิทธิ์ของตัวเองยังไงคือลูกค้าอยู่แล้วถ้าบางคนเปลี่ยนมือถือเปลี่ยนลายลายลบลายเด้งออกลูกเล่นมือถือสามีเล่นมือถือแบบนี้เราจะไม่ได้ทำการดึงใหม่ลูกค้าต้องทำการ ซี เอฟ สินค้าใหม่จึงจะได้เข้ากลุ่มนะคะแต่หากลูกค้า ซี เอฟ ไปแล้วแล้วคิดว่าเออฉันไม่มีปัญหาในการเข้ากลุ่มจะอยู่กี่เดือนกี่ปีแล้วแต่ลูกค้าค่ะเพราะลูกค้าบางคนอยู่ในกลุ่มมาแล้วสองปีบางคนอยู่ในกลุ่มมาแล้วสามปีนะคะ ใครอยากได้พิมพ์ ซี เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทจะส่งฟรี ซี เอฟ แล้วทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดพิมพ์ ซี เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทจะส่งฟรี ซี เอฟ แล้วทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดได้เลยนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทจะส่งฟรี ได้สิบชิ้นธูปผ่านการทำพิธีปลุกเสกมาเรียบร้อยแล้วค่ะลูกค้าบอกเลยว่าธูปนี้แหละค่ะที่หนึ่งใช้จุดขอพรขอแนวทางมาจากเลขอันนี้เลยมาจากธูปอันนี้เลยนะคะมาจากธูปอันนี้เลยใครอยากได้เสียบมาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทจะส่งฟรีนะคะผู้ใดรอแข่งแข่งรอแป๊บนึงนะคะใครรอแข่งแข่งรอแป๊บนึงนะหนึ่งแนะนำให้ทุกคนกดออกไปก่อนพอหนึ่งให้แนวทางลูกค้าค่อยกดกลับเข้ามานะคะกดออกไปก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวหนึ่งประมาณตั้งเวลาไว้เลยค่ะสิบนาทีนะคะสิบนาทีถึงสิบห้านาทีแล้วก็ค่อยกดเลขธูปเป็นเลขสามห้าสาม เรา เราจะจะจะตีอะไรก็ตีกันเอง บบบพูดบพูดแต่ว่าเดี๋ยวมีตัวเน้นให้นะคะ หนึ่งมีตัวเน้นให้เนี่ยตัวเน้นน่ะมันจะอยู่นี่นี่เอามือปิดไว้อยู่เห็นไหมคะตัวเน้นเนี่ยเอามือปิดไว้อยู่ให้เห็นให้เห็นนิดนึงนะคะเพราะว่าตัวเน้นจะต้องให้สามหางทุกงวดนะคะแต่ว่า รอบนี้นะแถมให้สิบชิ้นนะคะ จะวนแล้วเดี๋ยวจะอยากโชว์ละ เหรียญปู่รุ่นมหาโภคทรัพย์ราคาปกติสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทวันนี้หนึ่งให้สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีและทำพิธีสวดพลิกดวงชะตาฟรีและทำพิธีสวดพลิกดวงชะตาฟรีถ้าใครอยากทำพิธีสวดพลิกดวงชะตาอย่างเดียวสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทแต่วันนี้ลูกค้าบูชาเหรียญปู่รุ่นมหาโภคทรัพย์สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้และทำพิธีสวดพลิกดวงชะตาให้ฟรีนะคะใครอยากได้ธูปหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีหนึ่งชุดได้สิบชิ้นค่ะ ใครอยากได้หินถูกหวยนะคะสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้หินถูกหวยสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ขออนุญาตอวดอันนี้นิดนึงนะคะ ขออวดนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะแจกไปให้นะคะ จะนับว่ามีกี่ดอกนะคะ เป็น คำหมากนะคะคำหมากที่ที่ที่อาจารย์ท่านท่านท่านให้มาท่านเคี้ยวแล้วท่านก็ให้มานะคะคือหลายๆคนจะได้ไปแต่เหนือจะได้มารอบละหลักสิบนะคะรอบนี้ได้มาแบบเยอะนะคะเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะแจกให้นะคะเพราะว่ามีเยอะนะคะมีเยอะอยู่นะคะเดี๋ยวจะนับว่ามีกี่อันนะคะ คำหมากปู่พัดมีอยู่ค่ะคำหมากของหลวงปู่พัดถ้าอยากได้สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีนะคะคำหมากของหลวงปู่พัดรายได้ช่วยกันเอ่อซื้อของไปแจกโควิดนะคะวันที่สิบแปดนี้เราจะไปแจกรอบแรกนะคะ หินถูกหวยปังมากแม่สาธุค่ะ นับใหม่เลยเห็นไหม กำลังนับอยู่นะทุกคน เรื่อยนะ นั่นไงกูว่าแล้ว อุ๊ย ว่า ไม่บอก กูไม่บอกมึงหรอก เก็บใส่ไปให้กู แจกขมากค่ะเดี๋ยวแจกขมาก เดี๋ยวแจกขมากแล้วแจกแข่นๆก่อนแจกแข่นๆให้คนเหลือน้อยๆก่อน เราจะแจกขมากใครอยากได้บอกเลยค่ะมีเงินก็ไม่ได้ค่ะมีเงินก็ไม่ได้ค่ะขมากของแรงไหมจ๊ะ แรงไหมจ๊ะ ได้มาวันแรกทำงานตีสองค่ะ นั่งอยู่จะได้แล้วค่ะ แพ็คของเนี่ยตีสองค่ะได้มาครั้งแรกพนักงานอ่ะคิดเอาค่ะ บอกเลยว่าของแรงมากค่ะ มา พร้อมแคปแล้วนะคะเดี๋ยวก่อนเด้อหามุมก่อนเด้อขอเทปใส่ให้บอลหน่อยได้ไหมคะมันจะได้ติดตรงนี้เลยแล้วก็ จะได้แคปง่ายๆ นี่ด้วยเก็บ เฮ้ยทุกหวยปังมากสิบงวดติด วันนี้ก็จะต้องต่อแล้วนะคะ อ่ะ แปะเลย เร็วลูกเร็ว เออพอ ฮึบฮึบพร้อมนะทุกคน ย่าปรับกล้องขึ้นก่อนนะคะ อ่ะ เอาอีกแล้ว แม่งไม่โฟกัสให้กูอีกแล้ว เอาเฮ้ย แม่งเป็นอะไรเนี่ย โทรศัพท์อะมันเป็นไรอะ ทุกคน มันเป็นอีหยังมันคือบ่โฟกัสให้ ทุกรอบเลยนะ เฮ้ยมันเป็นอะไรเนี่ย เอาจริงแป๊บนึง เอาเอา
กางเกง
ได้แล้ว
ขนไปละ
แคปค่ะ
เหลือแต่เสื้อ เกงกางเกงกินแต่
แคปนะคะ ใคร ซี เอฟ แล้วทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดร้านหนึ่งไม่มีแอดมินทักไปหาลูกค้าใครทักไปหาลูกค้านั่นคือมิจฉาชีพค่ะ จบ สำนีละค่ะแคนแคน แคนแคนค่ะ ทันคือทันค่ะ ทันคือทันค่ะ ใครส่งมาให้เนี่ยยังไม่รู้เลยเนี่ยเนี่ย ดูดิ วันแม่ส่งเทียนรูป อันนี้มาให้อ่ะ เอามาดูดิ
เทียนก็